ไปครับผมล่าชะโดป่ากัน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ยังไง อยู่ อยู่ อยู่โอ้โหอยู่อยู่ นี่ครับผม บอกเลยครับตึงมือตึงมือครับผม ประมาณสัก สี่โลสามโลสี่โลครับโดยประมาณนะครับผม โอ้ไม่โดนในที่ อุ้ยไม่โดน ไอ้ห่ารีบยกไปหน่อย แล้วยังไง เลี้ยวยังไงเลี้ยวยังไง เลี้ยวยังไง อยู่ไหมอยู่เว้ยอยู่เว้ยเดี๋ยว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 เอากล้องหางเรือก่อน สวยอุ้ยกัดจนได้โอ้ตีไก่เว้ย โอ้ <laughs> นี่ครับผมสุดยอดสายเหยื่อสดไม่ทำให้ผิดหวัง สุดยอดครับผม
ผิดหวังเหมือนกันครับบางบางวันก็ผิดหวังเหมือนกันครับ
<laughs> ติด กราบสวัสดีครับผมพบกับ Mr ดลอีกแล้วครับผม เหยื่อหมานคนไม่หมานนะครับผม นี่ก็พาทุกคนมาตกชะโดเหมือนเดิมแต่วันนี้อู้บรรยากาศแม่งโคตรแย่ ถ้าตีเขาเรียกอะไรถ้ารอจิบแม่งไม่ได้กินแน่เลยวันนี้ลม ลมแม่งห่วยมากครับผมวันนี้ลมแรง แดดก็อุ่นๆครับผมพอครึ้มๆวันนี้ เมฆฝน ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนี่ก็ เพิ่งเอาเรือลงเสร็จครับผมมาใช้เดี่ยวนะครับผม รถจอดอยู่นู่นลากเรือมานี่ ไปครับผม ไปติดตามรับชมกันว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ต้องพายเรือออกก่อน แม่งเอ้ยไปครับ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ไม่ไปหรอกเนี่ยต้องไม่ถ้าไม่ซุกไป ไอ้ซุกไปก่อนซุกไปก่อนโอเค ไอ้ โอเค เรือเชิดนะสัตว์เรือเชียว เชิดหน้าครับเชิดไป ไปครับ ต้องขยับนิดหน่อย อย่าแม่งไม่ไป น้ำตื้นหรือเปล่าตื้นครับไม่ลึกเลย โอ้โหชิมหายแล้วกูจอดผิดที่นะนี่ ค่อยๆพาย น้ำตื้นไปครับ เรือไม่ไปเลยชิมหายแล้ว ถูท้องเลยดิ เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว ค่อยๆครับค่อยๆพายค่อยๆพาย อืม เหมือนกระดิกใส่ยังไงไม่รู้ เหมือนเดินเดินใส่นะเมื่อกี้ โอ้โหนี่ไงบอกแล้วเดินใส่มาถึงนี่ ไม่กัด วายจะมาถึงนี่ครับใกล้ๆเลย ไม่กัดไกลแล้วไกลแล้วบิ้วหน่อยบิ้วหน่อย อร่อยแน่ อุ้ยจิบ อุ้ยจิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยจิบอุ้ยอุ้ย อุ้ยจิบอุ้ยจิบ รอแม่แม่หาย ยังไง อยู่ อยู่ อยู่โอ้อยู่อยู่ เรียบร้อยส่งสายเน้นๆครับผม เรียบร้อยโอ้โหใสสวยด้วยเป็นไงอะท่านผู้ชมโอ้โห เปิดเพลงหวานๆครับ เปิดเพลงหวานก่อนไปลูกไป พี่ตุ้ม โอ้โห เน้นๆครับตัวนี้ ตีอยู่นานครับผม กว่าจะเอาครับผม โอ้โห งัดออกมางัดออกมา งัดออกมา โอ้ไม่ออกครับ ออกมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ จะมุดใต้ท้องเรืออย่างเดียวเลย โอ้โอ้โหไปแล้วครับผม เต็มข้อครับล่อเต็มเงี่ยงครับผม เป็นไงครับดูแผลก่อนโอ้ โอ้ไปแล้วทะลุไปแล้ว ทะลุไปแล้ว Gripper ได้เตรียมมาไม่รู้ไม่ได้เตรียมมาซะด้วย ก็จะกินครับต้องบิ้วให้เสียอารมณ์ก่อน ไปเดี๋ยว นั่งครับจะหา gripper ก่อน gripper อยู่ไหนจ้าตัวเองได้เตรียมมาไหมเนาะ โอ้โอ เค ได้เตรียมมาไหมไม่ได้เตรียมครับโอเค สายจะได้จับสาย ยกมา โอเค น่าจะได้จับครับ อย่างเงี้ยมีเปอร์เซ็นต์หลุดสูงอะเนี่ยถ้าดิ้น โอเคเดี๋ยวเปิดหน้าล็อกไว้ครับ หลวงครับ โอเคเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหไซส์นี้ gripper ไม่ได้เอามาด้วย ตัวนี้ได้แน่ครับประมาณสี่โลสามโลครับ สี่โลแน่นอนครับโอ้โหสุดยอดครับ เป็นไงครับผม ตึงตึงครับผมตึงตึงหนึ่งแต้มโอ้โห ตึงตึงครับผมสับทะลุเข้าลูกกระตาเลยโหดมาก ชโดไซส์สวยอีกแล้ว อู้ลายสวยมาก เดี๋ยวบอกเลยครับตึงมือตึงมือครับผมอยู่ประมาณสัก สี่โลสามโลสี่โลครับโดยประมาณนะครับผม ตึงตึงครับตึงตึง เดี๋ยวผมโอ้โหลายโคตรสวย ดูครับท่านผู้ชม ลายสวยจัดโอ้หนึ่งแต้มมาแล้วโอ้ท่านผู้ชมหนึ่งแต้มมาแล้วครับ อ่ะครับผม สุดยอดครับไปครับเดี๋ยวเก็บ ก็จะจำสิครับรออะไรล่ะ
กินแรง
จำไป จำไป เออ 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 ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไม่โดน กัดไม่โดนครับตัวเธอ กัดไม่โดนครับ ถ่ายไว้อยู่ไหมสิบหกเปอร์เซ็นต์ละ โอ้ไม่โดนไอ้เหี้ย อุ้ยไม่โดน ไอ้ห่ารีบยกไปหน่อย ป่าอยู่สเตงปลาไก่จอยมีแต่ตัวจอย มันตบอีกเลยสองตัว แต่
โต้โต้โต้มือหันโต๊ะสามเทียง โต๊ะสามลองมาเลย
มันเป็นห่างมันเลยข่อยยกยกยก ยกปุ๊บปล่อยลงยกปุ๊บปล่อยลง ยกปุ๊บตึกกระแทกเลยเรียบร้อยตีแต่ซองใหม่เองวันนี้ไปตีตัวอื่น อุ้ยกัด ถือเว้ยเอาแล้วแล้วยังไง
เอาเรื่อง
เอาแล้วแล้วยังไง
เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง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 เข้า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 ได้เนียนเข้าได้เนียน แล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไง
ย้อน
แล้วยังไง อยู่ไหมอยู่เว้ยอยู่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อน
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ประคองหางเรือก่อน ไปแล้วพายไปให้แล้วพายไปให้แล้ว
อย่ามันหลุดเว้ยมันย้อน ป้าหอดนี่เลย
พายไปให้แล้วครับผมแล้วยังไงเหยื่อสดเรา นึกว่าจะไม่มีตัวมากัดซะแล้ววันนี้
ตัวใหญ่เลย อยากกินแบบซ้ำ
เออสามสามเลยสามเลย
เฮ้ย สาสามก็ดีแหละผมว่ามันใหญ่อยู่นะมันสวมแหงอยู่ไหม ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 เลยเลี้ยวเลี้ยว
ใช่ขึ้นเนี่ย
ยึดก่อน
เออไปแล้วค่อยๆไปนี่แหละ
เนี่ยก้อนเอาก้อนเอา
ค่อยๆไปค่อยๆไปปลามันอยู่อยู่อุ้ยไงไงไง ไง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 เอ้ยไงไง
มามา
ไงไง
มาไปเอาหัวโตมาเลย
ไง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 
ไปไปเอาหัวโตมา
เดี๋ยวจะพาไปอันกดมันสิมุด
ไงไงอุ้ยไงอยู่
จีเปิดน้ำตะของเลยล่ะ
ยกเลยยกเลย
มันอยู่โอ้ยนี้ยังวะ
เฮ้ย สองลูกครึ่ง เฮ้ยได้อยู่
ไปไป
ได้อยู่ได้อยู่
จีเปิดจีเปิดนะโตได้ จีเปิด
อุ้ยสามโลนี่พอดีเลยนี่
จีเปิดนะโต
อ้วนนี่เถอะวะหักหักหัก เอ้ย เรียบร้อยเอ้ย
หาสามอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยอุ้ยเกือบ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เกือบเกือบ
เกือบแห้ว
เกือบแห้วเฮ้ยกัดจนได้โอ้เราตีไก่เว้ย
โอ้ย มันละเมื่อยตัวครับ
<laughs> นี่ครับผม สุดยอดสายเหยื่อสดไม่ทำให้ผิดหวัง <laughs> สุดยอดครับผม
ผิดหวังเหมือนกันครับบางบางวันก็ผิดหวังเหมือนกันครับ
เติมไม่แดกแล้วเติมเดี๋ยว
<laughs> ไปครับผมเราก็ตอนแรกมาตกคนเดียวนะครับผมวันนี้ก็
สมทบ
มีเหยื่อสดมา แกตก ด้วยกันนะครับผมคุยกันแล้วครับผมแต่ไปคนละลำวันนี้ก็มาตก เขาเรียกอีกไม้หนึ่งนะครับผมเลยก็เลยลงพร้อมกันมาสามคนนี่ครับ ก็ไม่ผิดหวังได้หนึ่งตัวสายเหยื่อสดผมก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว
โอ้เงินใส่แล้วเงินใส่เดียวขาดเลย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อ
โอ้มาเนี่ย
เผื่อได้อีกตัวครับผมไป เฟืองมันมันของชิโมโนะมันละเอียดกว่ามูเลยเด้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือระบบเอียงของไดว่าเดอดีกับของอาบู อาบูน่ะ อาบูรับประกันแห่งความถึกเลยถือกว่าชิโมโนะอีกอาบู
แต่ราคาก็บ่สูงปานใดดอก
โบสุ
สูสีกัน
มีมีตัวท็อปแต่เฮาบ่เคยเห็น
มันก็มีโต้ท็อปคือคือคือกันเบิดยี่ห้อของไดว่าของอะไรก็คือกัน
ตัว ตัวอาบูนั่นพวกโปโป้ประเทศไทยเขาสิเล่นกันพวกทับพวกหยังให้เนาะ
ว่าว่าแถวบ้านเราไม่ค่อยมีคนเล่นนะ
แมน
อาบูอาบูส่วนใหญ่เขาใช้งานเบา
มัน
แต่ว่าโลกมันถึงได้แต่แต่คนส่วนใหญ่ไปใช้งานเบาเห็นไหม
หุ้ยกัดพี่
แม่นติ
กัด
เอา ว่าอยู่มันกระตุก
เฮ้ย
แต่แต่เนี่ยตามฝุ่นเลย
เอาว่าหือซับอ่ะ
ตัวน้อยตายแล้ว
หือ บ่คาย
ตายแล้ว
บ่คายนั่นเล่นอยู่นั่น
ตัวน้อย มันกัดปึ๊บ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 เสียงถ้าตัวใหญ่มันติดอันนี้เลยกระชากออกอ่ะ
อืมตอนนี้ดิสิซับบ่นี่
อยากซับอยู่
คือพี่จงมันอะไรยังมันเปลืองเหยื่อ
มันบ่เรียนนะ อย่างที่ว่าน่ะยกยกป้าขึ้นขึ้นตั้มยุดว่าเลย
นี่ซับอ่ะ
เออตัวใหญ่ใหญ่หางใหญ่อยู่หางใหญ่อยู่
ซับวะ เอามันมา
หางใหญ่อยู่
นี่ไง มันก็สิซ้ำมันไกลกว่ามันมัน
แล้วติงแล้วติงแล้วติง
ไว้เรือให้เอาไว้เรือให้ไว้เรือให้ เอา ป้ามาเพื่อน
เอ้ย ใหญ่อยู่บ่ต้องไพ่บ่ต้องไพ่พี่ตัวมันหน่อยดึงดึงเรือกลับมาคืนนั่นเขาจะได้ทกต่อ หลุด หลุด
ว่าแล้ว ตัวน้อย เป็นอย่างว่าตอนสัตว์มามันหูเลยว่าตัวน้อยอันเหยื่อแยกว่าท่านใดขยำทำ
หัวขาดเนี่ย
ว่าแต่บ่ปล่อยอีหลีเนาะดึงถิ่มดึงทุ่งก็ยังบ่ปล่อยเนาะ
ถ้าว่าตัวใหญ่มันลงแล้วอันนี้มันตุ๊บตุ๊บแล้วก็ปล่อยพอเขาหลากว่ามันก็ตุ๊บตุ๊บเลย
แต่หางมันบางเรื่องจริง
โอเคครับผมก็ <laughs> นี่เป็นยังไงล่ะ มืดตึบแล้วบ่เห็นยังเลยโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ก็เอาคงจะไม่เห็นหุงแล้ว หุงคงจะไม่เห็นแล้วครับผม <laughs> เรือขวม
มันมือเดี๋ยวมัน
มันต้องซุกเรือบ่
บอกว่ามันต้องดึงดึงแต่หัวมามามัดไอ้ขาลังอย่างนี้
อ๋อ
ได้อีก
ไปครับผมอันนี้ก็เอาเรือขึ้นเสร็จเรียบร้อยนี่ ไม่เห็นแล้วมั้งเงาเงาแล้วมั้งนี่ครับผม เอาเรือขึ้นรถอะไรเสร็จหมดแล้วครับผมก็มืดค่ำก็ได้ผลงานกันสามแต้มวันนี้สายเหยื่อสดเขาไปตกมาได้หนึ่งตัวแล้วก็ตกกับผมได้หนึ่งตัว แล้วผมก็ได้แม่ข้องตัวหนึ่งครับผมแค่นั้นแหละครับผม โอเคครับผมมาเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสวัสดีครับ